นายกอบจ.สุโขทัยลงตรวจพื้นที่ที่โดนน้ำป่าจากฝนตกหนัก นายมนู พุกประเสริฐ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยลงพื้นที่สำรวจสะพานชำรุดจากน้ำป่าไหลหลาก นำเครื่องจักรกล เร่งซ่อมสะพานให้ชาวบ้านแม่สาน ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย นายมนู พุกประเสริฐ นายก อบจ.สุโขทัย ลงพื้นที่สำรวจงานซ่อมแซมสะพานข้ามลำห้วยแม่สาน รวมถึงถนนที่ชำรุด สอง จุด ที่ได้รับผลกระทบจากกรณีน้ำป่าไหลหลากชุมชนถูกตัดขาดจากภายนอก นายกอบจ.สุโขทัยจึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่กองช่างพร้อมเครื่องจักรกล เร่งซ่อมแซมสะพานดังกล่าว เมื่อคืนวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา ขณะนี้สะพานข้ามลำห้วยแม่สานสามารถใช้เดินทางสัญจรได้แล้ว และจะดำเนินการซ่อมแซมถนนที่ชำรุดอีก สอง จุด เพื่อความปลอดภัยในการสัญจร และบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนโดยเร็ว ณ บ้านแม่สาน ตำบลแม่สำ อำเภอศรีสัชนาลัย นิว ยี่สิบสี่ กิตติพรดวงจันทร์ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน